โอเคก็กราบสวัสดีชาว Call of Duty Modern Warfare ทุกๆท่านนะครับ ผม JamEmYz วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับของแต่งปืนของ M4A1 สายยกเร็ว เข้า scope ไว hip fire ดี ระยะใกล้กับระยะกลางได้นะครับ ระยะไกลจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ระยะใกล้กับระยะกลางเนี่ยดีมาก ก่อนไปชมคลิปเจมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแต่งปืน M4A1 กันเลยแล้วกันครับสำหรับ M4A1 นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ของแต่งปืนก็จะมีตามนี้เลยตามในรูปนี้เลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นบาเรียลนะครับบาเรียลผมแนะนำเป็นตัว 12.4 นะครับ เพราะว่ามันเก็บเสียงได้ด้วย แล้วก็เวลาเรายก scope ขึ้นมาเล็งได้ไวขึ้นนะครับสำหรับบาเรียลตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับ อันต่อไปที่แนะนำก็จะเป็นเลเซอร์นะครับเลเซอร์ผมแนะนำเป็น tac laser ครับ ตัวนี้จะดีที่สุด มันจะเพิ่มให้เรา 3 อย่างนะครับ ก็จะมี Aim Down Sight ก็จะเป็นการยก scope ไวขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็จะเป็นเวลาเรายก scope ขึ้นมาแล้วเนี่ย เวลายิงเป้ามันจะไม่ส่ายมากครับ แล้วก็อันที่ 3 เวลายก scope ขึ้นมาแล้ว เวลาเราเล็ง มันจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับสต็อกครับผม ท้ายปืนครับ ท้ายปืนแนะนำเป็นตัวที่ 2สำหรับตัวนี้จะเพิ่ม mobility ให้เรา แล้วก็เวลาเราเล็งเนี่ย เราจะเดินไวขึ้นนะครับ แล้วก็อันต่อไปครับ อันต่อไปก็จะเป็น ammunition นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเลยครับสำหรับ ammunition ใครที่คิดว่า 50 นัด 50 นัดเพียงพอต่อการยิงก็เลือกที่ 50 นัดนะครับ แล้วก็ถ้าใครคิดว่า 50 นัดมันไม่เพียงพอก็ไปใช้ที่ 60 นัดนะครับ ก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับที่แนะนำให้เลือกใช้กัน แต่ค่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้า 50 นัดมันจะลด Mobility กับ Control น้อยหน่อย แต่ถ้า 60 นัดเนี่ยมันจะลดเยอะกว่า แล้วก็อันสุดท้ายครับเป็น Optic Optic ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ถ้าเวลาผมเล่น M4 ผมต้องมี scope ครับ ถ้าไม่มี scope ผมยิงไม่ค่อยโดนนะครับ แต่ก็ไอที่ผมถนัดก็เป็น VLK 3.0 Optic ตัวนี้ผมจะถนัดหน่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบ VLK 3.0 แล้วก็หรือว่าไม่ชอบมี scope ก็เอาออกได้นะครับ แต่ถ้าใครแบบขอติด scope ไว้นิดนึงก็แนะนำให้เป็น Red Dot Cronent Mini Reflex ก็จะเป็นตัวนี้ เพราะว่าถ้าใช้ตัวนี้ Mobility กับ Control เราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อีกตัวที่ใช้ได้ก็จะเป็น GI Mini Reflex นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม Mobility แล้วก็ Control ให้เรา ก็ของแต่งปืนของ M4 ก็จะมีเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการยิงระยะใกล้และก็ระยะกลางแต่งแบบผมก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครชอบยิงได้ทั้ง 3 ระยะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับของแต่ง แล้วเดี๋ยวเวลายิงเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูในคลิปได้นะครับ ผมทำคลิปมาให้ดูแล้ว แล้วก็สำหรับ M4 หรือ M4A1 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ Hostile dropping into the area. Watch the